13 พฤษภาคม 2568
น้องเมียคนเมากับเจ้าชู้เก็บผู้ชายล้างใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ ลองจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะพาไป รอ
เยอะ มากันเยอะ
เสียงเสียงยิงลงที่ขอควายบอกทำไมมา แก้ม ไม่พบใครอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็พาเองก็ทำมาแท้ ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นเรื่อง ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเขียนบ้านนา น้องคนเมากับเจ้าชู้เก็บผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดหลังครัวเราจองกันได้ ลองจะเปิดใจให้เข้ามา เดี๋ยวต้องดูรอดู ขอบคุณค่ะ
หมดรอบครับหมดรอบ
ขอบคุณครับ
น่าจะ 12เพลงไปเลยพอดีนะ
ครับ ผ่านลงกันไป
จ้า
ในส่วนของรอบหวานนะครับก็
ครับผม
สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
อ่า
นะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะครับจับจองนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดกันได้
พี่ดี
ใช่แล้วฮะ
นะครับในส่วนของบัตรธรรมดานะครับมีการจัดจำหน่ายที่ราคา 20 บาท
น่าจะ 12 เพลงหรือ6 เพลงนะ มันได้ครึ่งเวที
ครับ
นะครับซื้อใน3ใบนะครับเป็นราคาพิเศษ
ที่บ้านนั้นหนัก
50 บาทเท่านั้น
อ่า
อาศัยรถยนต์เข้ามา
นะครับหรือว่าท่านใดนะครับไม่อยากเดินซื้อบ่อยๆ
ยังไง
กำไรซะเหลือเกินนะครับจัดไปเลยในราคา100 บาท
ครับผม
นะครับร่วมสนุกกันได้ทั้งค่ำทั้งคืนนะ
ใช่แล้วฮะ
ครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้ไปไหนนะครับนำเข้าวัดทั้งหมดเลย
อ่า ครับ
นะครับผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการร่วมทำบุญในช่องทางนี้ด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวสำหรับในรอบถัดไปขออนุญาตจัดกันก่อนนะในส่วนของบัตรธรรมดา นะขออนุญาตไล่เรียงแล้วกันนะในส่วนของการจัดคิวบัตรของเราขออนุญาตจัดเป็นในส่วนของบัตรธรรมดา
ครับ อ่า
เอ้ย
นะ
ครับ
เมื่อกี้ถ่ายรูปธรรมดา
ครับสองรอบ
อ่า
แล้วเนี่ย
แล้วก็ในส่วนของบัตรเหมานะครับหนึ่งรอบ
ถ่ายรูปนี่ดีกว่า
ครับผม
นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับแล้วก็ในส่วนของท่านที่ซื้อในราคา100 บาท
อ่าฮะ
นะครับไปแล้วนะครับและได้สัญลักษณ์ปั๊มเข้ามาที่แขนเรียนเชิญได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบใดๆก็ตามนะครับพี่ๆท่านนั้นสามารถขึ้นร่วมสนุกได้ในทุกๆรอบ